เอาบวง
เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีแขกพิเศษมาครับ นี่มาเยือนถึงบ้านเลย
แอบพิเศษ
นี่อาจารย์กล๊อฟ
พิเศษสุดๆ
มารอบนี้ทรงผมใหม่ดิ
ส่วนนี่อาจารย์ออส
เปลี่ยนไม่จากปีนึงเขาบอก
เปลี่ยนไม้จากปีหนึ่งบ่ครับ
เนี่ย เปลี่ยนทรงผมเลย
โอ้ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ มาถึงเราก็ต้องมีเมนูเด็ด ผัดเผ็ดปลาไหล สูตรอาจารย์ออส นานๆเจอกันทีครับ
เปิดสายแล้วล่ะ โอ้โห
นานๆเจอกันที
ใส่ว่ะ
วันนี้ที่บ้านหนองกระทุ่มครับ แคนดงบุรีรัมย์ กูกอบนี่เฮาบ่ได้นัดหมายกันโดยบังเอิญเนาะเฮามาพอกันโดยบังเอิญเนาะนี่
แม่น
กูกอบไปได้เอ่อเจ้ามาด้านน้อยมา ขายต่อดิครับท่านนี่
สามหมื่นห้าครับเมาเลยครับผม
นี่ มีของติดไม้ติดมือมาด้วยครับสามหมื่นห้า ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ครูกอบ
เครื่องพันสี่ครับตัวเดียวกันกับของไอ้ตี๋เล็กครับผม
เครื่องพันสี่ นี่ตัวเดียวกันเลยกับคันนี้แต่ว่าคันนี้นี่ฝุ่นเกาะหมดแล้วครับ มาด้านน้อย เดิมๆเลย ตัวพันสี่นะครับ แคปเล็ก
สามหมื่นสามหมื่นห้าเอกสารพร้อมโอน
สามหมื่นห้าเอกสารพร้อมโอน ไปดูรถได้ที่ไหนเนี่ย
คูเมืองครับ
ข้างปั๊มปตทเนาะ
ข้างปั๊มปตทครับ
อ่าจะมีห้องแถวอยู่ตรงนั้น
อ่าอูอูเถื่อนก๊อปเลสซิ่ง
<laughs>
ยังไม่มีชื่ออูเลย
ครับอูเถื่อน
ชื่ออู่ ชื่ออู่นี่น่าไปค้นหามากเลย
อ่าอูอูเถื่อนก๊อปออโต้
<laughs>
ผัดปลาไหล
โอ้หอมแล้วหอมแล้วพี่น้อง นี่ น่ากินมาก ข้าวสุกหรือยังไม่รู้
ใส่เบอร์ ใส่พริกแกง
อาบน้ำยัง
พริกแกง
ไปหาตาไป
ซอสปลาเขียว
เครื่องปรุงครับเริ่มใส่ไปแล้วครับผงชูรสครึ่งถัง
แหงใส่แหงแซ่บครับ บ้านน่ะซีมอยู่เลยเลย
เอ๊ะรอบล่าสุดที่เราบอกกัน
ไปที่บ้านผม
ที่ไปกับช่างอุ้ยเนาะ
ครับผมที่กาฬสินธุ์
เคยไปหรือเปล่า
เออครับ
วันวันนั้นเราไปกินเนื้อกาฬสินธุ์
ตั้งแต่ช่วง ฤดูฝนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะกับ
ครับผม
ถึงจัดเลยเด้ดิ
วันนั้นนี่
น้อยน้อย
ออกยัง
ทั้งฝนตกทั้งอะไรรถแมคโครติดลมไปกับช่างอุ้ยครับวันนั้น
แดงบอก
ไปนอนบ้านครูก๊อฟ
มันต้องมีน้ำตาลแก้ว
วันนั้นเราได้ไปเจอเนื้อเสือ
อืม
เนื้อเสือนะวันนั้นเนื้อเสือ
แล้วก็หลังจากนั้นมา
นานนะไม่ได้เจอ
ก็ไม่ได้เจอเลย คือไม่ได้เจอหน้ากัน ได้เจอแต่ทาง Facebook
โทรทางเฟซบุ๊กกับโทรศัพท์โทรหากันแค่นั้น
อ่า แล้วก็วันนี้นะครับ ขาดครูโชคคนหนึ่ง อ่าถ้าครูโชคดูอยู่นะครับ วันหลังก็หาวันว่างๆอ่า
มาหน่อยครับ
โทรนัดก่อนเนาะ
ตัวนัดก่อนครับผู้โชค โชคซากามิครับ
<laughs>
ฉายาเขา
เอาเจ้าก็เจ้าก็ถือสามโตโอ้เจ้าก็ถือสอง
ปกติผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้าบ้าน ตั้งแต่หัวค่ำเท่าไหร่ อ่า ดึกๆ เข้ามาก็อาบน้ำนอนเลย แต่วันนี้ครับ
ถือสองโตก็เอา
เข้าบ้านแต่หัวค่ำ
วันนั้นเอาใช่
ก็
บ่ทันได้ซื้อ
อ่า
บ่ทันได้ซื้อเลย
เหมาะเจาะพอดีจังหวะ ครูก๊อฟมาซื้อรถแถวนี้ก็ผ่านทางพอดีครับ
เก้าสาม
ก็เหมือนเมื่อเจอด่านนะครับ ถ้าไม่โบกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละครับ
ข่อยก็ซื้อ
ต้องโบกต้องโบก
เออ
กำลังสิพร้อมเสิร์ฟว่าติ
เฮียสวัสดี
ไงง่องโลกนี่ แล้วซาด
สุกแล้วครับ
บักลากินบ้างบักลา กินเป็นมัน
กินเป็นก็บ่มันยากดอก
บอกก็ตักไว้
นี่เข่ากลับมาแล้วพี่น้อง
มันจะสะดุดเด้อ
ฟาดเลยเด้นี่
นี่ครับเจ้าของบ้านครับ
พร้อมเสิร์ฟค่ะมาหอนนี่ก็สะดุดแบบนี้เฮียสะ
ยัง
โอเค
ยังพูดยังพูดยัง นี่เราไทยนะมันเนาะ
เอามาบ้างเลยบ้างเลย โอ้หอมอีดี
หอม
หอมจริง
ขนาดเครื่องบ่ปานใดได้นี่
ๆ นี่
เครื่องบ่พร้อมปานใด
นี่ขนาดแบบฉุกเฉินนะครับ ไม่ได้นัดหมายนะ เหมือนพระพุทธเจ้าเลย
อาหัว
มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
หัวมันคือไงนะ สุดยอดเลยครับ
เอาคู่กับซิมไหม
โอ้สุดยอดแซ่บ
ใส่ซิมไหมเบิ้งเบิ้ง
อือนี่หยังอือเสียงมันฮ้อน
ครับครับ ต้มอยู่ของ
ครับฝีมือวัด
อ่า ต้องอร่อยอยู่แล้ว ก็คือผมเคย
ก็ดูหุ่นนี้ครับอร่อยไหมอร่อย
อ่า เนี่ย
เขาบอกว่าคันคนเห็นนั่งกินแซ่บสิอ้วนเด้
นี่เป็นสูตรเด้อีเดเดขวด
เออ
เวลาผม ขับรถไปใส่มาใส่เนี่ย ให้สังเกตแม่ค้าก่อนเลย แม่ค้าพ่อค้า ถ้าเพิ่นอ้วนปุ๊บ แสดงว่ากับเขาวเพิ่นแซ่บ นะผมจะกินร้านนั้นน่ะ
แอน
แม่ค้าจ้อยๆล่ะคิดหนักเด้อวันนี้เด้อวันนี้
อืมแล้ว
แต่ขันงามๆในกะเลี้ยวอยู่เด้
แล้วมากินข้าว
โอ้
อืม
จอดบ่นอ
จอดจอดเร็วกว่าโคตรด่วนครับ
อ่า
จอดบ่นอคือสิไปนอนะขันพ่อผู้งามๆนะ
<laughs> อ่า นี่แหละครับ บรรยากาศวันนี้ นานๆจะมีที
คุยกันด้วยกัน
เกือบปีแล้วมั้งนี่เนาะ เป็นว่าคู่กับคู่อด
แม่นครับ
แม่น
เกือบปีแล้ว
มามาครั้งแรกกิน ต้มเอียน อืม
ต้มเอี่ยนต้มไก่
แม่นครับ
แต่ว่า มีอุบัติเหตุทาง ในระหว่างที่เฮาเฮ็ดต้มไก่
เป็นหยัง
อ๋อ
รถรถน้ำปลาคว่ำ
โอ้รสรสน้ำปลาความ
อ่าโอเคครับผม
หิวของหรือวะ ตักเลย
ก็สั้นๆครับวันนี้ครับ